สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Cashy นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เป็น แนวโหลดแอปมาแล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ก็เช่นตัวนี้เนี่ยเปิดใช้งาน5นาทีนะครับสำหรับวันนี้มันก็จะมีโอกาสได้รับคะแนน มันจะมีให้เล่น 3 วันนะครับวันละ 5 นาทีก็จะเป็นประมาณนี้ สมัครใหม่เนี่ยมันจะได้มาคะแนนอยู่ที่ 1,800 นะครับ ถอนขั้นต่ำตัวนี้เนี่ยใช้ 2,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ มันก็มีให้เลือกนะครับสูงสุดไปถึง8ดอลลาร์นะ ยิ่งถอนที่ยอดสูง ยิ่งเยอะเนี่ยคะแนนมันจะใช้ มันจะลดลงนะครับ ก็ตามนี้ เวลาถอนเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นค่าเงิน ยูโรนะครับเซนยูโรนะก็ตามนั้นนะครับถ้าถอนก่อน 12 นาฬิกาเนี่ยมันก็จะเข้าประมาณ 12 นาฬิกาถึงบ่ายโมงนะครับก็ตามนั้นแต่ถ้าถอน หลังเที่ยงนะครับมันก็จะเข้าอีกวันหนึ่ง ประมาณ 12 นาฬิกาถึงบ่ายโมงนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของแอปนี้นะครับทีนี้มาดูส่วนของ บิลการจ่ายนะครับ อันนี้เข้ามาช่วง 12นาฬิกา14 นาทีนะครับเข้ามา วันที่ 9 นะครับ กรกฎาคมนะครับก็คือวันที่ผมอัดคลิปนี่แหละ ก็เข้ามา 20 เซนยูโรนะครับ ก็ถือว่าได้ประมาณ 6 บาทนี่แหละ 6 บาทกว่านะ ก็ตามนี้นะครับในส่วนของแอปนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยคะแนนมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าถอนครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ถอนเร็วนะเพราะว่า เราได้คะแนนฟรีมาอยู่แล้วนะครับ 1,800 คะแนน โอเคก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ